เชิงสีแดงเหมือนกันนะคะ เป็นอ่าลายบัวไหลนะคะ เป็นงานทอยกดอกค่ะ นะคะ เป็นงานทอยกดอกนะคะ ผืนนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ปลายทางเราจะคิด หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ผืนที่สองนะคะ อันนี้อัปเดตนะคะ มันมีอยู่แล้วในร้านนะคะ อัปเดตให้ดูว่าตอนนี้เรามีสีอะไรบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นสีออกดำๆนะคะ ก็เป็นซิ่นลายตะว้าเหมือนกันนะคะ ซิ่นลายตะว้า เอ่อ ลายมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ สีดำนะคะ สีดำแล้วก็เชิงก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ นะคะ หัวดำท้ายดำ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ เก็บเงินปลายทาง หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ อันนี้ก็จะมาเป็นสีม่วงนะคะ ท่านใดชอบสีม่วง ก็ม่วงทั้งหมดเลยนะคะ ม่วงดอกมะเขือนะคะ เป็นม่วงดอกมะเขือนะคะ ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เป็นผ้าฝ้ายทอมือเลยนะคะ ลายก็เป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ เป็นสีม่วงดอกมะเขือนะคะ ไปกันไวๆ เพราะอันนี้เคยเคยเอามาให้ดูแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นสีเขียวมะนาวนะคะ เขียวมะนาวค่ะ ลายก็จะเป็นลายเดิมนะคะ ลายตะว้า นะคะ ซิ่นลายตะว้า งานทอมือนะคะ งานทอมือ เชิงก็สวยนะคะ เชิงก็จะอยู่ประมาณนี้ มีเขียวๆอยู่ด้วยนะคะ ซิ่นลายตะว้านะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ บางคนดูแต่ผ้าไม่ได้ฟังเลยว่าราคาเท่าไหร่ แล้วก็มาบอกว่าเราไม่บอกราคาเลยนะคะ ที่จริงอ่ะ ถ้าดู ถ้าดูคลิปจริงๆอ่ะ เราก็บอกราคาทุกผืนเลยนะคะ แต่ท่านไม่ได้ฟังนะคะ ท่านไม่ได้ฟัง นะคะ อันนี้ก็เป็นสีเงินนะคะ สีเทาเงินนะคะ สีเทาเงินอ่ะ สีเทาเงินนะคะ สวยๆ ค่ะ สีเทาเงินนะคะ ซิ่นลายตะว้า มีมาฝากวันนี้ห้าผืนนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ อันนี้ราคาเบาๆนะคะ ส่วนด้านหลังนี่เป็นราคาที่ อ่า หนักๆหน่อยนะคะ แถมท้ายให้อีกผืนหนึ่งก็ได้นะคะ นี้อัดกาวแล้ว ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะ ห้อยอยู่อย่างนี้นะคะ อันนี้สวยๆนะคะ อันนี้แถมท้ายให้ละกัน เพราะว่ามีผืนนี้ที่อัดผ้ากาวนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทอ่ะ ตัวเชิงก็สวยนะคะ ตัวเชิงก็สวยงามมากเลย ผืนนี้เราอัดผ้ากาวเรียบร้อยนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท นะคะ ทักกันมาได้ พอดีเขาอยู่ตรงนี้พอดีนะคะ เชิงสวยมากค่ะ เชิงละเอียดดี นะคะ อันนี้อยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ทักทายกันมาก็แล้วกันนะคะ ใครอยากได้แบบไหนนะคะ ที่ร้านเรามีแทบทุกแบบเลยนะคะ อยากได้ราคาประมาณไหนนะคะ ก็อยู่ที่วัตถุดิบแล้วก็ความยากง่ายในการทอนะคะ ความยากง่ายในการทำด้านหลังนี่นะคะ ก็ใช้งานขนเม่นนะคะ งานขนเม่นก็จะมีราคาสูงนิดนึงนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่ยังค้างงานอยู่นะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ช่วงนี้ติดสงกรานต์ขอให้มันผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเราจะจัดส่งให้ทุกคนเลยนะคะสำหรับคนที่โอนเงินมาแล้วกับคนที่ยังไม่ได้โอนเงินนะคะ เก็บเงินปลายทางนะคะ รออีกนิดนะคะ เราจะจัดส่งให้นะคะ ในวันสองวันนี้นะคะ ต้องขออภัยมาณที่นี้